มาโกเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากนิวยอร์กที่มีผู้ติดตาม สองพัน คน สัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์แฟชั่นโชว์ที่ปารีส และเธออยากไปถ่ายรูปที่นั่น เพื่อเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม แต่ไม่น่าแปลกใจที่เธอไม่ได้รับบัตรเชิญ ดังนั้นเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งได้เสนอตั๋วให้กับผู้ติดตามของเขา เธอจึงรีบคว้าโอกาสนี้ทันที แต่ก่อนอื่นเธอต้องตอบปริศนาข้อนี้ให้ถูกต้อง จึงจะมีสิทธิ์ได้รับตั๋วรางวัล คำถามคือ อะไรเอ่ย คุณผ่านเข้าไปในมันทางหนึ่งรู แล้วออกมาทางสามรู และเมื่อคุณเข้าไปข้างในมันแล้ว คุณก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอก แต่เมื่อคุณออกไปข้างนอกแล้ว คุณก็ยังอยู่ข้างในมัน คำตอบคือเสื้อยืด มาโกต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปปารีสก่อน จึงจะเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ได้ เธอจึงไปที่บริษัททัวร์เพื่อจองตั๋วเครื่องบิน แต่เนื่องจากเที่ยวบินกำลังจะออกในเร็วๆนี้ ราคาตั๋วจึงแพงมาก บริษัททัวร์จึงเสนอว่า ผมจะให้ส่วนลดถ้าคุณตอบปริศนาของผมได้ คำถามคือ อะไรเอ่ยสองพี่น้องมีเชือก และอยู่ติดพื้นตลอดเวลา บางครั้งวิ่ง และบางครั้งทำมากกว่านั้น รองเท้าผ้าใบ มาโกต้องหาชุดราตรีเก๋ๆสักชุดเพื่อเตรียมตัวไปงาน เธอจึงมุ่งหน้าไปที่ย่านช้อปปิ้งชื่อดัง ที่นั่นมีร้านเสื้อผ้าสามร้านที่เธอรู้สึกถูกใจ ลองดูการจัดแสดงของแต่ละร้านสิ คุณว่าเธอควรเลือกร้านไหนดี มาดูการจัดแสดงของร้านแรกกัน ชุดเดรสดูเก๋ไก๋มาก แต่คุณเห็นป้ายราคาไหม มันบอกว่าชุดนี้ราคา สามพัน เหรียญ มันแพงเกินไป ส่วนร้านที่สอง ป้ายลดราคาที่ตู้โชว์ก็ดูชวนให้ซื้อ แต่คุณสังเกตเห็นกับดักหนูที่วางอยู่บนพื้นข้างๆหุ่นโชว์ไหมล่ะ นั่นหมายความว่าร้านนี้เต็มไปด้วยหนู และเสื้อผ้าในร้านคงถูกหนูกัดไปหมดแล้ว ดังนั้นเธอควรเลือกร้านที่สาม มาโกเดินเข้ามาดูชุด เธอชอบชุดอยู่สามชุด แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกชุดไหนดี คุณช่วยเธอหน่อยได้ไหม ลองสังเกตเพชรเทียมที่คอเสื้อของชุดแรกดีๆสิ มีเม็ดหนึ่งหลุดไป ขืนเธอใส่ชุดนี้ไปมันคงทำให้เธอเสียหน้าแย่ และคุณสังเกตเห็นไหมว่ากระโปรงของชุดที่สามมีรอยขาดเล็กๆอยู่ แบบนี้ใครๆก็คงมองว่าเธอไม่มีเทสด้านแฟชั่นเอาซะเลย ดังนั้นเธอจึงควรซื้อชุดแรก มาโกจะบินไปเช้าวันรุ่งขึ้น ดังนั้นเธอจึงต้องเตรียมกระเป๋าสำหรับการเดินทาง แต่ดูเหมือนว่าเธอลืมใส่ของสำคัญสองชิ้นลงไป คุณบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร เห็นกระดาษโน้ตที่ติดบนกระจกในห้องของเธอไหม รายการสิ่งของสำหรับการเดินทางของเธอเขียนไว้บนนั้น ของส่วนใหญ่ในรายการถูกใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้ว แต่เธอยังขาดรองเท้าและกระเป๋าเครื่องสำอางของเธออยู่ มาโกมองไปรอบๆห้อง แต่ไม่พบของทั้งสองชิ้นนี้ คุณเห็นบ้างไหมว่ามันอยู่ที่ไหน รองเท้าของเธออยู่ใต้เตียง และกระเป๋าเครื่องสำอางอยู่หลังหมอนบนโซฟา เช้าวันรุ่งขึ้น มาโกมาถึงสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องบิน เมื่อเธอตรวจสอบป้ายเที่ยวบินขาออกเพื่อดูว่าต้องเดินไปที่ประตูไหน เธอก็พบว่ามีเที่ยวบินไปปารีสสามเที่ยว ออกเดินทางพร้อมกันจากประตูคนละช่อง คุณบอกได้ไหมว่าประตูไหนเป็นหมายเลขของเที่ยวบินของเธอ คุณสังเกตเห็นเบาะแสในวิดีโอที่จะช่วยคุณหาคำตอบได้หรือไม่ ลองย้อนวิดีโอกลับไปเมื่อมาโกไปที่บริษัทท่องเที่ยวดูสิ คุณเห็นป้ายที่เขียนว่าเราร่วมงานกับสายการบินลาบาเก็ตหรือเปล่า ตัวของมาโกจึงเป็นของสายการบินเดียวกัน และมาดูที่ป้ายเที่ยวบินขาออกอีกครั้ง มีเที่ยวบินปารีสเพียงเที่ยวเดียวที่เป็นของสายการบินลาบาเก็ตและจะออกเดินทางจากประตูหมายเลขห้า ระหว่างเที่ยวบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเริ่มเสิร์ฟอาหารให้กับผู้โดยสาร และมาโกก็รู้ตัวว่าเธอลืมจองตัวเลือกเบอร์เกอร์ไว้ล่วงหน้า เธอจึงได้เป็นผัดผักแทน ผู้โดยสารที่นั่งข้างๆเห็นว่าเธอรู้สึกผิดหวัง เขาจึงเสนอที่จะแลกเบอร์เกอร์กับผัดผักของเธอ หากเธอสามารถไขปริศนาของเขาได้ คำถามคือ อะไรเอ่ย แม้โยนลงมาจากตึกที่สูงที่สุด มันก็จะไม่แตก แต่ถ้าโยนมันลงในมหาสมุทรแล้วก็ มันจะแหลกสลายทันที คำตอบคือกระดาษทิชชู่ หลังจากเดินทางด้วยเครื่องบินอย่างเหน็ดเหนื่อย มาโกก็มาถึงปารีสและไปที่โรงแรม ผู้จัดการโรงแรมเดินมาหาเธอและแจ้งเธอว่าพนักงานของเขาให้ห้องที่เธอจองไว้กับแขกคนอื่นไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เพื่อเป็นการชดเชยให้กับเธอ เขาจึงพาเธอไปยังห้องอื่นอีกสามห้อง และบอกว่าเธอสามารถเลือกห้องพักไหนก็ได้ เธอควรเลือกห้องไหนดี ลองดูผ้าปูที่นอนในห้องแรกสิ มันมีจุดสีน้ำตาลสกปรกอยู่ อีไม่ผ่านนะ แล้วลองดูอุณหภูมิบนผนังห้องที่สามสิ มันสูงกว่าอุณหภูมิห้องปกติที่ควรจะเป็น ดูเหมือนว่าเครื่องปรับอากาศคงจะเสีย ดังนั้นเธอจึงควรเลือกห้องที่สอง ในที่สุดก็ถึงวันแฟชั่นโชว์ แต่แย่แล้ว มาโกลืมนำอุปกรณ์ทำผมมาด้วย เธอจึงต้องรีบหาช่างทำผมด่วน เธอค้นหาช่างทำผมที่อยู่ใกล้โรงแรมที่สุดจากโทรศัพท์ และพบร้านทำผมสามร้านแถวนั้น เธอควรเลือกร้านไหนดี คุณเห็นช่างทำผมของร้านทำผมร้านแรกไหม ผมของเธอดูยุ่งมาก แบบนี้เธอคงไม่ทำผมให้มาโกได้ตามต้องการแน่ ส่วนช่างทำผมร้านที่สามก็ดูเรียบร้อยดี แต่สังเกตเห็นคะแนนรีวิวแค่สองดาวตอนที่มาโกค้นหาใน Google ไหม ดังนั้นมันคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเช่นกัน ถ้าเป็นแบบนี้มาโกควรเลือกร้านทำผมร้านที่สอง หลังจากทำผมเสร็จแล้ว มาโกก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดงาน เพื่อพบกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และรับตั๋วจากเขา จากนั้นอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นก็บอกว่าเขามีเพื่อนสนิทเป็นนางแบบคนหนึ่งในงาน ดังนั้นเขาจึงสามารถพาเธอไปทานอาหารกลางวันที่หลังเวทีได้ถ้าเธอต้องการ มาโกรับข้อเสนอจากเขาด้วยความตื่นเต้น และเมื่อเดินเข้าไป เธอเห็นว่ามีคนสามคนนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร แต่ทว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่นางแบบตัวจริง คุณบอกได้ไหมว่าคนไหน คนตรงกลางนั่นเอง สังเกตไหมว่ากระเป๋าของเธอเต็มไปด้วยอาหาร นางแบบตัวจริงคงไม่จำเป็นต้องแอบเก็บอาหารไว้แบบนี้ งานแฟชั่นโชว์เริ่มต้นขึ้น และมาโกก็เริ่มดูคอลเลกชันใหม่ของดีไซเนอร์ แต่เมื่อนางแบบสามคนออกมาพร้อมกัน เธอก็รู้ได้ทันทีว่าจะต้องมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นในไม่ช้าแน่ เพราะอะไรกัน มาดูชุดที่นางแบบใส่กันใกล้ๆกันดีกว่า ถึงแม้ว่านี่จะเป็นงานแสดงของโกเช่แอนดาบาน่า แต่กลับมีชุดหนึ่งที่เป็นของดีไซเนอร์คนอื่น เพราะเข็มขัดเส้นนั้นเขียนว่าอเล็กซานเดอร์แม็กคิง หลังจากงานแฟชั่นโชว์สุดอื้อฉาวจบลง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังก็ได้เชิญมาโกไปร่วมงานเลี้ยงหลังงาน และแจ้งเวลาและที่อยู่ให้เธอทราบ เมื่อมาโกมาถึงคลับ เธอกลับถูกบอดี้การ์ดห้ามไม่ให้เข้า เขาบอกว่างานนี้เข้าได้เฉพาะผู้ที่มีรหัสผ่านเท่านั้น เมื่อมาโกบอกว่าเธอไม่รู้รหัสผ่าน แต่ได้รับคำเชิญจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง บอดี้การ์ดจึงตัดสินใจบอกใบ้กับเธอว่า ผมช่อเดียวจะห้อยลงมา ผมสองช่อจะบิดเกลียว และผมสามช่อเท่านั้นถึงจะทำสิ่งนี้ได้ คุณบอกได้ไหมว่ารหัสคืออะไร รหัสคือผมเปีย มาโกเข้าไปในคลับ แล้วพบกับอินฟลูเอนเซอร์คนนั้น เขากล่าวว่ามาพอดีเลย ฉันเพิ่งดูโพสต์ของอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่สองคนนี้ และโชว์โทรศัพท์ของเขาให้เธอดู คนหนึ่งเป็นเศรษฐีตัวจริง ส่วนอีกคนเป็นเศรษฐีกำมะลอ แต่ฉันดูไม่ออกว่าคนไหน เธอช่วยฉันดูหน่อยได้ไหม ลองมองภาพที่สองนี้ให้ดี คุณจะเห็นลายน้ำเบลอๆในพื้นหลัง นั่นหมายความว่าอินฟลูเอนเซอร์คนที่สองใช้ Photoshop ในการแต่งภาพตัวเอง ดังนั้นเธอจึงไม่ใช่เศรษฐีตัวจริง